ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนๆครับอะไรอะไรก็แพงขึ้นเนาะโดยเฉพาะในส่วนของยุคลุงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าอะไรต่างๆครับขึ้นหมดครับไม่ว่าจะเป็นค่านะค่าฟงค่าไฟอะไรก็ก็ขึ้นครับตอนนี้ผมจะมาบอกเทคนิคดีๆนะครับว่าเฮ้ยเราสามารถจ่ายค่าน้ำจ่ายค่าไฟยังไงครับให้ไม่เสียค่าธรรมเนียมให้ได้ทั้งเงินคืนด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะก็ผมก็จะพาไปเติมเงินเข้า Lazada Wallet นะครับเพื่อบางทีครับผมจ่ายผ่าน Lazada Wallet นะครับบางครั้งมันจะมีโปรโมชั่นนะครับมันจะมีโปรโมชั่นส่วนลงส่วนลดอะไรพวกนี้ก็จ่ายผ่าน Lazada Wallet จะดีกว่าเนาะก็เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีทำครับไปดูวิธีทำว่าจ่ายผ่าน Lazada Wallet แบบไหนครับเราเติม Lazada Wallet แบบไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
มาเติม Lazada Wallet กันนะครับ เข้ามาที่ ShopGenix ก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เรามาที่ ShopGenix ก่อน ไปที่ Lazada ครับ นะครับ ติ๊กนะครับ สั่งซื้อนะครับ อันนี้คือวิธีการเติม Lazada Wallet นะครับเอิญผมจะจ่ายค่าไฟนะครับ จะจ่ายค่าไฟนะครับ จะจ่ายค่าไฟนะครับ จะจ่ายค่าไฟก็เลยอ่าจะมาเติมเงินเข้า Wallet ก่อนนะครับ เข้ามาที่บัญชีนะครับอ่าเข้ามาที่บัญชีแล้วก็เลื่อนลงมานี่ครับ เติมเงินนะครับอ่าเติมเงินนะครับ เติมเงินนะครับ ตรงนี้นะครับอ่า Lazada Wallet นะครับ เติมเข้าไป อ่าใส่จำนวนเงินนะครับ ผมจ่ายค่าไฟ สามพันห้าร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับ สามพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เติม เติม สามพันห้าร้อยห้าสิบ เพราะว่ามีเงินอยู่ใน wallet อยู่แล้วนะครับดำเนินการครับ ทางผมมีการผูกไว้กับกสิกรแล้วนะครับ ก็กดยืนยันเลยครับ อ่าฝาก Lazada Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาหน้าหลักนะครับอ่าเงินใน Lazada Wallet เรามี สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วนะครับอ่าจากนั้นนะครับเราก็กดออกไปหมดเลยนะครับ กดออกกดออกกดออก Genix นะครับ เพื่อมาจ่ายค่าไฟนะครับอ่าจิ้มเข้ามาที่ ShopGenix ครับ จากนั้นนะครับ มันจะมาหน้าร้านค้าตรงกลางนะครับ มันจะมาหน้าร้านค้าตรงกลางครับ เราก็มาที่นี่เลยจ่ายบิลและ สินค้าดิจิทัลนะครับดิจิทัลนะครับ จากนั้นนะครับเราก็คลิกไปที่ค่าน้ำค่าไฟครับ อ่ามันก็จะมาหน้า Lazada ครับ นี่ก็คือรายละเอียดนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะอ่านก็ได้หรือไม่อ่านก็ได้ครับ จากนั้นก็ติ๊กยอมรับข้อตกลงเงื่อนไขนะครับครับคะแนนสูงสุดที่เราจะได้คืน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ต่ำสุดนี่คือ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเราก็คลิกคำว่าสั่งซื้อสินค้าครับ อ่าจากนั้นนะครับเราก็จะมาจ่ายค่าไฟกันนะครับ เราก็คลิกติ๊กอ่าคลิกไปที่การไฟฟ้านะครับ การไฟฟ้าจะเป็นนครหลวงหรือภูมิภาคครับ ดูที่บิลเอานะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปครับ ของผมเป็นนครหลวงครับอ่าผมจ่ายอยู่แล้วนะครับ จ่ายอยู่แล้วนะครับ มันก็จะมีเลขบัญชีสัญญานะครับ มันบันทึกไว้นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เคยจ่ายครับ หรือว่าจ่ายเป็นครั้งแรกนะครับ เราแล้วเลขเลขบัญชีแสดงสัญญาดูตรงไหนครับ เลขบัญชีแสดงสัญญาดูตรงไหนครับ เราก็จิ้มไปที่วิธีการหาบัญชีเนี่ยครับ มันก็จะบอกเลยเนี่ยเห็นปะอ๋อเลขแสดงบัญชีสัญญาครับ อันนี้เป็นบิลการไฟฟ้าครับอ่าเราก็เอาเลขตรงนี้มาใส่นะครับ เราก็เอาเลขตรงนี้มาใส่นะครับอ่าจากนั้นเห็นไหม ค่าไฟผม สามพันห้าร้อยห้าสิบสาม บาทครับ สิบห้า สตางค์ ผมก็คลิกคำว่า Pay now นะครับชำระเลยนะครับ อ่า จากนั้นนะครับผมจะจ่ายผ่าน Lazada Wallet นะครับ แล้วก็ คลิกไปที่ Lazada Wallet นะครับ หรือว่าใครมี True Money ก็ใส่ True Money ได้ครับมันก็จะ ได้ส่วนลดด้วยนะครับ แต่เผอิญผมไม่มี True Money นะครับ ผมก็ใช้จ่ายผ่าน Lazada Wallet นี่แหละนะครับ แล้วก็คลิกคำว่า สั่งซื้อนะครับ สั่งซื้อนะครับคลิกคำว่าสั่งซื้อนะครับ อ่ามันก็กำลังดำเนินการนะครับ อ่าชำระเงินสำเร็จแล้วนะครับชำระเงินสำเร็จแล้วเห็นไหมนี่ชำระเงินสำเร็จแล้วก็เพียงเท่านี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูคำสั่งซื้อก็ได้นะครับ เราก็คลิกไปที่ ดูคำสั่งซื้อนะครับ เนี่ยครับเราจ่ายค่าไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจ่ายค่าไฟเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือรายละเอียดในการจ่ายค่าไฟเรานะครับหนึ่งไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับสองได้เงินคืนครับ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของเงินคืนที่จะได้ครับ ว่าจะได้คืนมากี่บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ กรณีถ้าใครมี True Money นะครับ มันก็จะมีส่วนลดเพิ่มนะครับ แต่ถ้า Wallet นะครับ True อ่า Lazada Wallet มีจัดโปรโมชั่นส่วนลดเราก็จะได้ส่วนลดด้วยเช่นกันนะครับ ประมาณนี้นะครับยังไงก็ลองจ่ายค่าไฟครับเพื่อให้ได้เงินคืนกันนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าเดี๋ยวมาอัปเดตคะแนนคืนกันนะครับ
ครับเพื่อนๆหลังจากที่จ่ายค่าไฟไปแล้วเนาะก็นะครับผ่านมาเกือบสองวันนะครับเกือบสองวันนะครับคะแนนก็ขึ้นมาแล้วนะครับคะแนนก็ขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ผมจ่ายค่าไฟไป สามพันห้าร้อย นะครับห้าสิบสามบาทสิบห้าสตางค์ครับได้เป็นคะแนนคืนนะครับคือ สองพันแปดร้อยยี่สิบแปด นะครับจุดสามหกคะแนนครับคิดเป็นเงินนะครับคิดเป็นเงินนะครับก็คือยี่สิบแปดบาทนะครับยี่สิบแปดบาท ยี่สิบแปดสตางค์ครับเห็นไหมผมได้จ่ายค่าไฟ สามพันห้าร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับได้เงินคืนมา ยี่สิบแปด บาท จากปกติเพื่อนๆไม่เคยได้เงินคืนจากการที่เราจ่ายค่าไฟเลยแม้แต่ครั้งเดียวถูกไหมครับเต็มที่เราก็แค่จ่ายผ่านแอปธนาคารแล้วไม่เสียค่าธรรมเนียมแต่นี่เราไม่เสียค่าธรรมเนียมครับเราได้เงินคืนนะครับอ่าแต่ถ้าเราไปจ่ายผ่านช่องทางอื่นไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อหรือว่าเคาน์เตอร์เซอร์วิสต่างๆเนี่ยเห็นไหมเราเสียค่าธรรมเนียมอย่างน้อยอ่ะอย่างถ้าเป็นเลขเจ็ดเนี่ยก็สิบห้าบาทนะครับสิบห้าบาทเราเสียค่าธรรมเนียมสิบห้าบาทนะครับถ้าเป็นเคาน์เตอร์นะครับเซอร์วิสต่างๆครับก็เสียสิบบาทนะครับก็เสียสิบบาทเห็นไหมนี่คือการจ่ายค่า ไฟนะครับจ่ายค่าไฟแล้วได้ทั้งเงินคืนนะครับไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับอ่าอันนี้ก็ฝากไว้นะครับฝากไว้ให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับแล้วถ้าสนใจยังไงนะครับก็คลิกนะครับอ่าหรือว่าทักสอบถามมาได้ตามช่องทางต่างๆครับตามช่องทางที่แนบไว้ด้านล่างนี้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย